โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสอนอในครั้งที่สามนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวโจทย์ที่ชอบออกบ่อยๆ มากๆเลยนะครับ โจทย์ในลักษณะนี้นะครับจะเป็นโจทย์ของการให้ตัวแปรต่างๆมา แล้วก็ให้รูปตัวสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสมการเองก็ตาม หรือว่าอสมการเองก็ตามนะครับ ที่จะทำให้เราอะครับไปตรวจสอบว่าช้อยข้อไหนมันถูกต้องบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนโจทย์ไว้ให้ก่อนนะครับในชุดแรกตอนนี้นะครับ อันนี้เป็น POSN 59 นะครับของปี 59 โจทย์บอกว่าถ้ากำหนด A ครับ B ครับ C ครับ และ D ครับเป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ เป็นจำนวนจริงใดๆ ตัว R เนี่ยแสดงการเป็นจำนวนจริงเนาะนะครับ น้องม.1 ที่เข้ามาในกลุ่มนี้แล้วอะครับ จะเคยเรียนจำนวนจริงที่ครูเขียนลักษณะแบบนี้นะครับ จากตอนปรับพื้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นของพี่ๆม.3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเรียนเรื่องจำนวนจริงตรงส่วนนี้มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่า A B C และ D นะครับเป็นจำนวนจริงนะครับ ซึ่งนะครับ A จะมีค่าน้อยกว่า B นะครับ แล้วก็ B เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า C นะครับ แล้วก็ C ครับจะมีค่าน้อยกว่า D ในขณะเดียวกันครับ ขอฝั่งว่า AB เนี่ยครับจะต้องมีค่าน้อยกว่า CD ด้วยนะครับหากเราเอา AB คูณกันแล้วนะครับ มันจะต้องมีค่าน้อยกว่า CD นะครับก็ถามว่าแล้วข้อใดนะครับโอเคแล้ว ข้อใดนะครับ ต่อไปนี้ เป็นจริงนะครับ โอเคครับ ข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าเรามี A ยกกำลังสองนะครับคูณกับ B น่าจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ A คูณกับ B ยกกำลังสองนะครับ อันที่สองครับ อันที่สองนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามี A นะครับ กับ B A กำลังสองนะครับกับ B นะครับ จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ C คูณ D ยกกำลังสองนะครับ อย่างที่สามครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรนะครับ B นะครับ ยกกำลังสอง คูณด้วย C นะครับ จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ B กับ C ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี D นะครับ ยกกำลังสองคูณกับ C นะครับ ก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ C นะครับ คูณด้วย D ยกกำลังสองนะครับโอเคอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ครับในแนวทางที่เราจะสามารถทำได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือเคลื่อนไหวนะครับ ตามสมการนะครับ ปกตินะครับกับแบบที่สองคือใช้วิธีการแทนค่าตัวเลขนะครับ ซึ่งในแบบ ในวันนี้นะครับเราจะใช้วิธีการแทนค่าตัวเลขตามปกติไปก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของการแทนการดำเนินการตามสมการหรือว่าตามสมการนะครับเราจะเก็บไว้ก่อนเนาะโอเคถ้าโจทย์เป็นลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้ครับจริงๆไม่มี knowledge block เลยครับที่เราจะต้องเป็นกังวลนะครับมีเพียงอย่างเดียวครับคือเรารู้เนาะว่าถ้าเกิดว่าจำนวนที่มันจะคูณกันแล้วมันจะมีค่าน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่งได้เนี่ย มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือตัวเนี้ยต้องน้อยกว่าด้วยตัวเลขที่มันน้อยกว่าใช่ไหมครับกับแบบนี้นะครับคูณตัวเลขก็ต้องมากกว่าใช่ไหมครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองคือตัวเนี้ยอาจจะมาเป็นลบเลยก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นบวกไปเลยก็ได้มันก็จะทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนเลยว่าอ๋อโอเคยังไงแล้วเนี่ยตัวก้อนเนี้ยนะครับคูณกันเนี่ยมันก็จะได้ไม่มีค่าที่ทำไมครับมากกว่าตัวก้อนนี้อยู่แล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะใช้วิธีการนะครับ กำหนดให้ตัว AB นะครับมีค่าเป็นติดลบนะครับแล้วก็ตัว CD นะครับมีค่าเป็นติดบวกเพราะฉะนั้นวันนี้ครับครูจะขอขึ้นโซเลยนะครับ โอเคครับวิธีการทำของครูก็คือเนื่องจากเราจะต้องหาว่าตัว A ตัว B ตัว C คืออะไรใช่ไหมครับแล้วก็ตัว D ด้วยนะครับคืออะไรก็เลยไปเริ่มต้นจากตัวนี้กันครับจากโจทย์เนี่ยบอกว่า AB เนาะนะครับมีค่าน้อยกว่า CD นะครับ เอาให้ง่ายที่สุดเลยนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเคลื่อนไหวมากนะครับคือการแทนตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ครูบอกว่าจะขอให้ AB ใช่ไหมครับเป็นค่าติดลบเนาะนะครับขอให้ AB นะครับเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ โอเค จริงๆแล้วโจทย์อะครับกำหนดมาเป็นจำนวนจริงถูกไหมครับแต่ครูอะครับใช้แค่เพียงจำนวนเต็มเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นเศษส่วนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะวุ่นวายใจอีกเนาะนะครับแล้วก็เลยขอใช้แค่จำนวนเต็มเฉยๆนะครับดังนั้น CD นะครับก็จะขอเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับดังนั้นเมื่อเราได้ข้อความแบบนี้แล้วเราเลยพบว่าอ๋อแสดงว่า AB เนี่ยครับครูอาจจะขอเลือกให้มันเป็นติดลบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ในขณะเดียวกัน CD เนี่ยครับครูอาจจะขอให้มันเป็น6แล้วกันนะครับ โอเคอ่ะทำไมครูถึงรู้ว่า AB มันควรจะเป็นลบหนึ่งแล้วก็ CD ถึงเป็น6ครับเพราะว่าสองตัวเลขเนี้ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับน่าจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันแล้วก็น่าจะเลือกเลขได้ง่ายๆสบายๆไม่ยากมากนะครับโอเคเรามาลองดูกันนะครับว่าถ้า AB เป็นติดลบหนึ่งเราจะสามารถให้ A เป็นอะไรได้บ้างแล้วก็ให้ B เป็นอะไรได้บ้างนะครับ ถ้า AB เท่ากับติดลบหนึ่งนะครับแสดงว่าสิ่งที่เราจะเห็นก็คือต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นบวกแล้วก็ต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นลบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยบอกว่าอันนี้เอาอย่างนี้ละกันถ้า AB เป็นลบหนึ่งขอให้ A เป็นลบหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ B เป็นหนึ่งโอเคอันนี้เราใช้ตัวอสมการแล้วก็มาจากการเคลื่อนที่ในการหาตัวคำตอบของตัวแปรแต่ละตัวเนาะว่าตัวแปรแต่ละตัวน่าจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง ซึ่งพอเราลองแทนแบบนี้ครับเราจะบอกว่าอ๋อ a มันเป็น-1ได้ b มันเป็น1ได้ใช่ไหมครับคูณกันก็เป็น-1ได้ถูกไหมครับในทำนองเดียวกันถ้าเราพบว่า c กับ d เนี่ยเราตั้งใจให้มันเป็น6จริงๆแล้วครูมีพื้นหลังครับว่า c กับ d เนี่ยที่เป็น6อะครับมันเกิดจากการที่เราขอให้ c เนี่ยเป็นเลข2นะครับแล้วก็ d เนี่ยเป็นเลข3มาที่เนี้ยครูแอบคิดในใจมาแหละนะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าคุณน็อตเราถ้าเกิดว่าผมจะไม่รู้ว่ามันเป็น6อะครับผมขอใช้เป็นเลขอื่นได้ไหมเช่นเลข8ได้ไหมอ่ะอันนี้ก็ทำได้หรือเลข12ได้ไหมอันนี้ก็น่าจะทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าตรงนี้เป็น-1แล้วตรง CB ขอเป็น2 2เนี่ยครับมันก็อาจจะไปลำบากตรงที่เราจะต้องไปหา C ว่า C คืออะไรแล้วก็ D คืออะไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าทำได้ไหมก็น่าจะทำได้นะครับเพียงแค่ว่าไอ้ตัวเลขที่เราจะต้องมาหาตัวพื้นว่ามันจะเป็น6เนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างนะครับไอ้คำว่ามันจะเป็นที่เป็นเลข2เนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างครับอ่ะเมื่อเราเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับเราก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วเราให้ A เนี่ยเป็น-1 B เป็น1 C เป็น2แล้วก็ D เป็น3คำถามคือสอดคล้องกับอีกเงื่อนไขไหมครับอีกเงื่อนไขบอกว่า A เนี่ยต้องมีค่าน้อยกว่า B -1น้อยกว่า1ถูกไหมถูกแล้วนะครับแล้ว B เนี่ยต้องมีค่าน้อยกว่า C ซึ่ง C ก็คือ2ก็มีค่าน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแล้ว C เนี่ยต้องมีค่าน้อยกว่า D ซึ่ง D ก็คือเท่าไหร่ครับ D ก็คือ3ซึ่งทำไมครับถูกต้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราสามารถเอาคำตอบพวกนี้นะครับไปตรวจสอบเช็คแต่ละช้อยได้เลยเริ่มกันที่ข้อแรกครับช้อยข้อที่1บอกว่าถ้าเราเอา A ยกกำลังสองนะครับ A ยกกำลังสองก็คือ-1นะครับยกกำลังสองคูณกับตัว b ก็คือ1นะครับมันจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับทำไมครับ-1ครับ คูณกับด้วย1ครับยกกำลังสองครับ โอเคตรงนี้จะเห็นว่าอะไรครับ-1ยกกำลังสองเนี่ยครับทำไมครับได้เป็น1ใช่ไหมครับคูณกับ1ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น1ถูกไหม ตัวนี้1กำลังสองเป็นเท่าไหร่ครับเป็น1ใช่ไหมครับคูณกับ-1ก็ได้เป็น-1เดี๋ยวเรามาลองเขียนคูณกันเนาะนะครับ-1กำลังสองก็เป็น1เนาะยกกำลังสองก็คูณกันเป็น1แล้ว1น้อยกว่า1กำลังสองก็คือ1ถูกไหมคูณกับ-1ก็กลายเป็นอะไรครับก็กลายเป็น-1เพราะฉะนั้นเขียนตัวอสมการนี้ถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกต้องเพราะว่า1กับ-1ใครน้อยกว่ากัน ต้องเป็น-1นะครับที่น้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงเป็นข้อที่ผิดนะครับต่อไปเราไปดูข้อที่2ครับ ข้อที่2บอกว่านะครับข้อที่2นะครับบอกว่าถ้าเราเอาตัว a นะครับยกกำลังสองก็คือ-1ยกกำลังสอง คูณกับ b นะครับก็คือ1เดี๋ยวครูขอแอบไปดูช้อยนิดหนึ่งครูลืมนะครับแล้วก็จะน้อยกว่าตัว c นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ c ก็คือ2นะครับแล้วก็คูณ b ยกกำลังสองหรือเปล่านะครับโอเค เราก็ลองดูพบว่าอะไรครับ-1ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น1นะครับคูณกัน1ก็กลายเป็น1ใช่ไหมครับแล้วก็มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ2คูณ3ยกกำลัง2นะครับ3ยกกำลัง2เนี่ยเป็น9เนาะนะครับ3ยกกำลัง2เป็น9คูณกับ2เป็น18นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ดูทรงแล้วเอ้ยน่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ มีข้อแต่นะครับ แต่เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวนี้ครับจริงๆแล้วติดลบเนี่ยมันอาจจะสามารถไปเป็นลบที่ไกลมากกว่า1ก็ได้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าข้อ2ใช่เดี๋ยวเราว่ากันนะครับทีนี้ไปต่อนะครับข้อที่3นะครับ ข้อที่3ข้อที่3เนี่ยเราก็ลองแทนเหมือนเดิมเลยก็คือเขาบอกว่าถ้าเรามีอะไรนะครับ C b เนาะ b ยกกำลังสองกับ c ยกกำลัง b ยกกำลังสองก็คือ1กำลังสองนะครับแล้วก็ c ก็คือ2เนาะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ b กับ c กำลังสอง b ก็คือ1นะครับแล้วก็ c ก็คือ2นะครับ b คือ1นะครับแล้วก็ c ก็คือ2เนาะยกกำลังสอง1กำลังสองก็เป็น1คูณ2ตรงนี้ก็กลายเป็น2เนาะต่อไป2กำลังสองเป็น4คูณด้วย1ก็กลายเป็น4นะครับเพราะฉะนั้น2น้อยกว่าหรือเท่ากับ4อันนี้ก็ถูกต้องครับโอเคเพราะฉะนั้นมาถูกต้อง2ข้อแล้วเอ้ยแล้วเวลาตอนที่เราทำสอนถ้ามันถูกต้อง2ข้อทำไงดีครับ เราก็ฝน2ข้อไปเลยได้ไหมลูกไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรครับเราฝน2ข้อมันไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ลองแทนข้อ4สักข้อหนึ่งนะครับข้อ4ก็เป็นตัว b ยกกำลังสองเนาะก็คือ1กำลังสองนะครับแล้วก็คูณด้วย c ก็คือ2เนาะแล้วก็มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวc คูณ d เนาะนะครับก็คือ2นะครับคูณกับ d ก็คือ3ยกกำลังสองนะครับ1กำลังสองขึ้น1คูณ2ก็กลายเป็น2เนาะแล้วก็มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ3กำลังสองนะครับก็กลายเป็น9คูณกับ2ก็กลายเป็น18นะครับโอเคเนาะประมาณนี้ซึ่งเราก็จะพบว่าทำไมครับ2ก็มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ8จริงๆ ทีนี้แสดงว่าเงื่อนไขนี้อาจจะยังไปได้ไม่สุดครับไปได้ไม่สุดหมายความว่าอย่างนี้ครับหมายความว่าเราอาจจะลองทดลองแทนอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเป็นตัวเลขชุดอื่นมันจะสามารถทำให้ข้อ2 3 4มันจะเปลี่ยนไปได้หรือเปล่า โอเคนี้เดี๋ยวครูจะขอขยับนิดนึงครับครูคาดการณ์ว่าตัว B ตัว A เนี่ยนะครับอันนี้นะเห็นไหมตรงเนี้ยครับครูเห็นว่าถ้าเป็นตัว A เนี่ยมันยกกำลังสองเนาะ ถ้า A มันดันมีค่ามากกว่าตัว B และตัว C ขอโทษตัว C และตัว D มันจะทำให้ตัวเครื่องหมายเนี้ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเนาะนะครับอย่างที่สองครับเป็นไปได้ไหมครับที่ตัวนี้ครับตัว b เนี่ยถ้ายกกำลังสองถ้า b เป็นติดลบ แล้วยกกำลังสองเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดการขยับขยายตัวเครื่องหมายเนี้ยเป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะไปลองดูกันนะครับโอเคเพราะว่าตัว b เนี่ยมีผลกับสองตัวเนาะสองข้างเลยข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเพราะฉะนั้นจากการเชื่อมโยงความคิดอย่างนี้ครูก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวขอให้ AB ครับมีค่าเป็น10ครับ ขอให้ AB นะครับมีค่าเป็น10นะครับอันนี้สุ่มเป็นการสุ่มตัวเลขนะครับแล้วก็ CD นะครับมีค่าเป็น20แต่สุ่มตัวเลขแบบที่เราคิดว่าโอเคมันเป็นไปตามตัวเงื่อนไขของสมการเนาะนะครับเมื่อเราให้ AB นะครับเป็น10นะครับแล้วก็ CD นะครับเป็น20เนี่ยเราก็เลยพอที่จะพบได้ว่าอ๋อถ้า AB เป็น10เนี่ยงั้นขอให้ A แล้วนะนะครับขอให้ A เป็นติดลบ10แล้วก็ B นะครับเป็นติดลบ1นะครับในทำนองเดียวกันครับเมื่อขอให้ CD เป็น20แล้วครูก็เลยบอกว่างั้นขอให้ A เนี่ยครับเป็นเลข2แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ B เนี่ยครับเป็นเลข10แล้วกันเนาะคำถามคือรู้ได้ไงครับครูว่าทำไมต้องให้ A เป็นลบ10เพราะครูอะครับตั้งใจและมุ่งหวังว่าขอโทษอันนี้ไม่ใช่ A ครับเป็นตัว C ครับครูตั้งใจและมุ่งหวังว่าอยากจะให้ตัวนี้ครับมันมีค่ามากกว่าตัวที่เป็นตัว C ยกกำลังสองหรือว่า D นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับครูก็เลยเลือก A เนี่ยให้เป็นลบ10แล้วคำถามต่อไปคือแล้วทำไมครูเลือก D เป็น10ด้วยอ่ะก็เพราะว่าครูเลือก C เป็น2เนาะเหตุผลที่ครูเลือก C เป็น2เนื่องจากเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบตรงช่วงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นโจทย์เนาะก็คือ b กำลังสองกับ bc กำลังสองเนาะครูก็เลยเลือกตัว C ให้มันเล็กๆนะครับส่วนตัว D เนี่ยมันมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับก็เลยเลือกตัว C ใหญ่ๆไปเลยนะครับโอเคอ่ะมาลองแทนข้อที่มีปัญหาใหม่อีกครั้งนึงครับข้อ2คือข้อที่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวเรามาลองแทนกันดูนะครับเราพบว่าทำไมครับ ถ้าเราเอาลบ10นะครับยกกำลังสองนะครับ คูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับตัว b ก็คือลบ1เนาะจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ ตัว c นะครับก็คือ2นะครับแล้วก็คูณ d ก็คือ กูขอเลือกเลข d ต่ำกว่านี้ดีกว่าขอเลือกเลข d เป็น9แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดมากขึ้นไม่เอาเปลี่ยน d เป็น7ไปเลยนะครับ7โอเค7พอจะได้อยู่นะครับ เป็นแบบนี้เนาะเหตุผลที่เป็น7เพราะว่าครูคาดการณ์ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยกกำลังสองเนี่ยตัว d ยกกำลังสองเนาะเดี๋ยวมันจะสู้ a ไม่ได้นะครับมันจะทำให้ตัวเครื่องหมายตรงนี้นะครับไม่น่าจะเปลี่ยน โอเคลบ10กำลังสองนะครับก็กลายเป็น100นะครับอันนี้ลบ10กำลังสองเป็น100แล้วก็คูณกับลบ1ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ 100นะครับโอเคแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับครับตัวนี้ c เป็น2ใช่ไหมครับ d เป็น7ยกกำลัง2ก็คือ49 49คูณ2ก็ยังเป็นเท่าไหร่ครับ98ตัวนี้แต่ครูพอเห็นรู้เห็นทางแล้วครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าครูให้ b เนี่ยไม่เป็น-1ครูขอเปลี่ยนใหม่ขอให้ b เป็น1ยังสอดคล้องกับเงื่อนไขอยู่ไหมครับ1ก็ยังทำไมครับน้อยกว่า2อยู่ก็ยังสามารถสอดคล้องกับเงื่อนไขได้เพราะฉะนั้นครูขอปรับ b ให้กลายเป็น1ครับ ขอปรับ b ให้กลายเป็น1แต่วิธีการเปลี่ยนเวลาที่เราไปทำข้อสอบเองแล้วเราเปลี่ยนแบบนี้ครับเราต้องระมัดระวังนะว่าไอ้เราเปลี่ยนเนี่ยแล้วมันสอดคล้องกับเงื่อนไขหรือเปล่าพอดีว่าครูอะครับจะพยายามหาตัวอย่างค้านหรือว่าข้อที่ผิดพลาดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ครูจะสามารถทำได้ก็ปรากฏว่าครูเลือก b เป็น1ครับแล้วตัว a ที่มันยกกำลังสองเนี่ยเฮ้ยมันสอดรับกันนะครับมันโอเคนะครับเพราะว่า a ยังน้อยกว่า b อยู่เนาะซึ่ง b เป็น1นะครับ แล้ว b ก็ยังน้อยกว่า c ซึ่ง c เป็น2นะครับแต่พอเราเอามาแทนอสมการปรากฏว่าเป็นไงครับ100กับ98เป็นไงไม่เป็นจริงสิครับผมอ้าวเพราะฉะนั้นข้อ2ได้ผิดมาแล้วข้อหนึ่ง ข้อที่3ครับข้อที่3นะครับ เวลาที่เราเลือกแทนตัวเลขเนาะหลักการสำคัญเลยก็คือเราพยายามหาตัวอย่างค้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ต่อไปข้อที่3ครับบอกว่าให้เอา b ยกกำลังสองเนาะแล้วก็คูณกับ c ซึ่ง c ก็คือ2แล้วก็ b ก็คือ-1แล้วก็คูณกับ c ก็ได้ครับคูณกับ c ก็คือ2เนาะยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้น-1กำลังสองก็คือ1คูณกับ2ก็กลายเป็น2นะครับในทำนองเดียวกันก็จะพบว่า-1เนี่ยครับ2เนาะ2ยกกำลังสองก็กลายเป็น4คูณด้วย-1ก็กลายเป็น-4เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า2ทำไมครับไม่น้อยกว่า-4แน่นอนทำไมข้อที่3ก็เลยเป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อที่4นะครับ อันนี้เราก็พยายามหาตัวอย่างค้านให้ได้มากที่สุดเนาะ4เป็นไงครับ-1ครับยกกำลังสองคูณกับตัว b ครับนะครับเมื่อกี้นี้คือ b ยกกำลังสองเนาะคูณกับตัว c นะครับก็คือ2นะครับ-1ยกกำลังสองคูณ2จะมีค่าน้อยกว่า2นะครับคูณกับ7นะครับยกกำลังสองหรือเปล่าโอเคเรามาลองดูนะครับ-1กำลังสองก็คือ1เนาะ2กำลังสองคูณกับ2ก็กลายเป็น2นะครับแล้วก็มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ7กำลังสองก็คือ49คูณ2ก็ได้เป็น98นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับถูกต้องโอเคดังนั้นเราข้อนี้เราก็เลยตอบข้อ4นะครับ โอเคอันนี้คือตอนที่ครูเขียนแล้วก็อธิบายให้เห็นชัดๆนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาตอนที่เราแทนตัวเลขเองนะครับตอนที่อยู่ในห้องสอบอะเราสามารถใช้เวลาที่น้อยกว่านี้ได้นะครับโดยการเลือกตัวเลขที่พยายามทำให้มันเกิดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดนะครับหรือว่าเกิดตัวอย่างค้านให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งเรื่องของวันนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็คือการทดสอบนะครับตัวอสมการนะครับหรือว่ารูปแบบตามที่โจทย์กำหนดให้ ในรูปแบบที่มันสามารถมองได้ง่ายนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ทีนี้วันนี้ครับก็เลยจะลองให้เราลองทำการบ้านดูนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับเป็นโจทย์สอวนนะครับของปี 58 ครับแต่อย่างที่ครูบอกว่าโจทย์รูปแบบนี้เป็น pattern ที่ฮอตฮิตมากนะครับกับการทำข้อสอบ โจทย์บอกว่า x และ y ครับนะครับ x และ y โอเค เป็นจำนวน นะครับ x และ y เป็นจำนวนตรรกยะใดๆครับ ซึ่งครับ0ครับมีค่าน้อยกว่า x โจทย์ข้อนี้นะครับโจทย์ข้อนี้ดีตรงที่กำหนดมาแล้วว่าสูตรว่า x และ y เนี่ยครับทำไมครับ เป็นตัวติดลบไม่ได้แน่ๆนะครับเป็นตัวติดลบไม่ได้แน่ๆโจทย์บอกว่า0ครับน้อยกว่าหรือน้อยกว่า x นะครับแล้วก็ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ y นะครับเขาถามว่าแล้วนะครับข้อใดเป็นจริงนะครับ แล้วข้อใดเป็นจริง โจทย์ข้อที่หนึ่งครับใช้ข้อที่หนึ่งครับบอกว่า x ยกกำลัง y ครับx ยกกำลัง y นะครับจะมีค่าน้อยกว่า y ยกกำลัง y จริงหรือเปล่าไม่รู้ลองไปเช็คดูเนาะข้อที่สองครับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน y x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนขอโทษ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน x ครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน y หรือเปล่า ข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับก็คือ x ครับ บวกกับหนึ่งส่วน x ครับ นะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ y นะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วน y หรือเปล่า และข้อที่สี่ครับก็คือ x ครับ ลบกับหนึ่งส่วน x ครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ y ลบกับเศษหนึ่งส่วน y หรือเปล่านะครับโอเคจะมีข้อนี้นะครับที่ครูกังวลใจอยู่นิดนึงแต่ครูช่วยสอนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่า4ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเราใช้สมบัติของเลขยกกำลังได้เราสามารถเปลี่ยน4ให้กลายเป็น2ยกกำลังสองนะครับแล้วสามารถปรับไอ้ตัวเศษหนึ่งส่วนสองออกไปอยู่ข้างนอกวงเล็บเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการคูณ มีการยกกำลังซ้อนกันของเลขยกกำลังแสดงว่าเราสามารถเอาเลขชี้กำลังทำไมครับ ไปคูณกันได้เพราะฉะนั้น2กับ2ตัดกันได้ในลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นเหตุที่จะเลือกเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ ก็พยายามเลือก x นะครับตัวที่มันสามารถมีตัวเลขยกกำลังแล้วกลายเป็นตัวที่มันตัดกันได้หรือถ้าเกิดว่าไม่เลือก x ที่เป็นตัวเลขยกกำลังที่มันตัดกันได้ก็อาจจะเลือกในทำนองอื่นๆนะครับอันนี้ก็อาจจะลองดูนะครับข้อที่2เนี่ยถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ติดต่อกับครูมาได้นะครับเดี๋ยวครูจะได้ช่วยลองดูว่าเอ๊ะตัวเลขข้อไหนนะครับตัวเลขชุดไหนที่มันพอจะช่วยหนูได้บ้างนะครับก็จะพอเซิร์ฟแนวทางไว้ให้กับหนูนะครับโอเคประมาณนี้นะทำการบ้านเสร็จแล้วส่งมาได้เลยนะครับแล้วก็โจทย์ที่จะไปหาเพิ่มอันนี้ก็ค่อยส่งมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนมากครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ความสำเร็จต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ
ครูน็อตคะ